สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้วันพระที่หนึ่ง สิงหาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งขันนะฮะ จะมีขันห้ากับขันนิมนต์ คือแตกต่างกันยังไง ขันนิมนต์เนี่ยจะเป็นการที่เราแบบรับวัตถุมงคลมาแล้วก็ อัญเชิญท่านเข้าสู่อาคารสถานที่นะฮะ เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคล แก่บ้านเรานะแก่ตัวเรา ให้มีพุทธคุณปกปักคุ้มครองรักษาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ปลุกเสกมานะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย จะเป็นขันธ์ห้านะฮะที่เรารู้จักกัน ขันธ์ห้าเนี่ย ก็จะมีนะฮะ เอ่อเป็นเทียนห้าคู่ เงินห้าบาท แล้วก็ตัว ใบใบมะยมนะฮะใบมะยมก็ใช้ได้ ใบมะยมห้าคู่ แล้วก็ใบไส้ตันห้าคู่ แล้วก็ดอกพุทธรักษา ห้าคู่เหมือนกันนะฮะ ขันธ์ห้าเนี่ยก็คือหนึ่ง ธูป ก็คือธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่เรานะฮะ สองวิญญาณนะฮะ ก็คือ หูตาจมูกปาก พวกนี้ ประกอบด้วยนะฮะแล้วก็เวทนาก็คือความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นทุกข์ สุขหรือว่าเฉย แล้วก็สังขารของเรานะฮะ ก็คือสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจ แล้วแล้วก็ห้านะครับสัญญา คือพวกความจำต่างๆนะฮะที่เรามี แต่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราก็ ต้องระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะระลึกถึงสิ่งสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็มันรักษาศีลห้านะฮะแล้วก็จะมี สิ่งดีขึ้นมาครับผม อ่านะฮะเดี๋ยวผมขอ ขอจบนะฮะคลิปเท่านี้นะฮะ